สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเอาเทพนางจันทร์กวักของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญมาให้ชมนะครับนะฮะเรามีอยู่ด้วยกัน2องค์นะครับ เดี๋ยวให้ดูทีละองค์นะฮะ เทพนางจันทร์กวักของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ จะสร้างที่สุสานทุ่งมนนะฮะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ จะสร้างเมื่อปี 2556 นะครับ มีรูปลักษณะสวยงามนะครับ นะฮะน่าใช้มากนะครับ ด้านหน้าด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะฮะให้ดูนะฮะผิวสวยนะครับ นี่ใต้ฐานนะครับ นะฮะแต่ละองค์ก็จะมีหมายเลขกำกับนะครับ องค์นี้หมายเลข 2554 นะครับ สภาพสวยมากนะฮะ ถ้าใครสนใจนะครับที่ร้านเรามีให้เช่าบูชานะครับ มีให้เช่าบูชานะฮะที่ร้านธงชัยบุรีรัมย์นะคะใครสนใจก็ทักมาหรือโทรมาก็ได้นะครับ 0887894956 นะครับ เทพนางจันทร์กวักหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะฮะขนาดพระบูชา 5 นิ้วนะครับ สวยๆนะฮะมีอยู่ 2 องค์นะครับนะฮะใครสนใจนะฮะในเมืองไทยเราจะส่งให้ฟรีนะครับ ส่วนต่างชาตินะฮะออกค่าจัดส่งเองนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ